เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆคะ ถัดมาเราจะมาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจ สองจุดเจ็ด นะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ในหนังสือฟิสิกส์ ม.สี่ เล่มที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนเลยค่ะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ ถามว่าวัตถุนะคะ เคลื่อนที่ขึ้นตามแนวดิ่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก ระยะสูงสุดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เนี่ย ขึ้นกับปริมาณใดบ้างค่ะ อ่า ก่อนอื่นจากตรงนี้นะคะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าการที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ตามแนวดิ่งนะคะ เคลื่อนที่ขึ้นนะคะ ตามแนวดิ่ง ที่อยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าพี่มีพื้นโลกนะคะ จากนั้นนะคะ มีวัตถุนะคะ ที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นไป แน่นอนการที่วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปต้องมีความเร็วต้น u ถูกไหมคะ จากนั้นเคลื่อนที่ได้ไปถึงจุดจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็จะหยุดถูกไหมคะ ซึ่งการที่มันหยุดเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าความเร็วตอนหลังตรงนี้เท่ากับศูนย์ ถูกไหม แล้ววัตถุค่อยเคลื่อนที่ตกลงมาตามพื้นโลก และแน่นอนค่ะว่าพื้นโลกเนี่ย มันต้องมีความเร่งถูกไหมคะ ซึ่งความเร่งตรงนี้นะคะ จะเป็นความเร่งยังไงเอ่ย เป็นความเร่งที่มีทิศลง ซึ่งเท่ากับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ก็คือค่า g นั่นเอง หรือประมาณ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ตรงนี้ก็จะเป็นค่าคงตัวเลยถูกไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ระยะสูงสุดที่วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปได้เนี่ย ขึ้นกับปริมาณใดบ้าง น้องลองดูจากตรงนี้นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าระยะสูงสุดที่วัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นไปได้เนี่ย ขึ้นกับปริมาณใด ก็คือเราอยากรู้ว่าเดลต้า x ที่สูงที่สุดเนี่ย จะสูงที่สุดเมื่อไหร่ขึ้นกับอะไร เราจะดูจากยังไงดี เราก็ต้องดูว่าตัวแปรอะไรที่เป็นค่าคงตัวอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีผลอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ว่าน้องจะทำยังไงกับการที่จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ขึ้นไปเนี่ย อะไรที่เป็นค่าคงตัวเนี่ย มันก็จะไม่มีผลกับระยะสูงสุด แต่มัน แต่ตัวระยะสูงสุดก็จะมีผลกับตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆ ไม่ใช่ค่าคงตัว เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าการที่มันจะสูงสุดเนี่ย เราต้องดูจากปริมาณที่ไม่ใช่ค่าคงตัว ทันนะคะ ที่ไม่ใช่ค่าคงตัว อ่า แล้วเราจะพิจารณายังไงนะคะ น้องก็ต้องดูนิดนึง อ่า พี่ทบทวนให้นิดนึงนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้นะคะ วัตถุเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งตามแรงโน้มถ่วงของโลก ก็คือมีค่า g ตรงนี้ถูกไหม แล้วถามว่าอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรงไหมคะ ถ้าเราลองพิจารณา ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรง ซึ่งน้องจำที่พี่เคยสอนได้ไหมคะ การเคลื่อนที่ในแนวตรงเนี่ย หัวใจสำคัญคืออะไรคะ คือความเร่ง น้องต้องดูว่าวัตถุมีความเร่งไหม ถูกไหม ถ้าหากว่ามีความเร่ง ถ้าหากว่ามีความเร่ง ก็คือเป็นความเร่งคงตัวค่าหนึ่ง ซึ่งในที่นี้นะคะ เป็นความเร่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก แน่นอนว่ามีค่ะ ก็คือค่า g ถูกไหม น้องก็จะคิดถึงห้าสมการ ทันนะคะ จะคิดถึงห้าสมการ อ่ะ มาทวนกันมีอะไรบ้าง หนึ่งคือ เดลต้า x เท่ากับ เดลต้า x นะคะ เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t สอง คือ เดลต้า x เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สาม คืออะไรคะ เดลต้า x เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง สี่ คือ v เท่ากับ u บวก at และสมการที่ห้าคือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง a เดลต้า x นั่นเองค่ะ ทันนะคะ อ่า เราได้ห้าสมการมา ถ้าหากว่าการเคลื่อนที่นั้นที่เราวิเคราะห์มาเนี่ย มีความเร่งคงตัว ถูกไหม ซึ่งพี่ก็ได้แนะนำให้น้องๆเนี่ยจำห้าสมการนี้ แต่ถ้าหากว่าการเคลื่อนที่ในแนวในแนวตรงนั้นนะคะ พบว่าไม่มีความเร่ง เราจะคิดแค่สมการเดียวคือ v เท่ากับ เดลต้า x ส่วน t นั่นเอง ทันไหม อ่ะ ตรงนี้คือการทบทวนให้นิดนึงนะคะ ซึ่งสำหรับโจทย์ในข้อนี้ค่ะ น้องจะเห็นว่าวัตถุมีความเร่งถูกไหมคะ เพราะโจทย์ได้บอกมาแล้วว่าความเร่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก เพราะฉะนั้นเราจะสนใจกรณีที่เป็นความเร่งคงตัวนั่นเอง โดยน้องๆจะเห็นว่า เราจะมาพิจารณาห้าสมการ ถามว่าอันนี้เราจะเลือกใช้สมการไหนดีนะคะ ก็น้องก็ต้องไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ ที่พี่วาดรูปขึ้นมา น้องจะเห็นว่าเรารู้ว่า v เนี่ยเป็นศูนย์แน่ๆ เป็นค่าคงตัวแน่ๆ เพราะว่าเราจะสนใจที่ระยะสูงสุดถูกไหมคะ การที่วัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่ถึงระยะสูงสุดได้ก็คือตอนที่เหมือนน้องลองนึกภาพเวลาเราโยนก้อนหินขึ้นไป แล้วมันเคลื่อนที่ได้สูงที่สุด แล้วมันจะตกกลับลงมาใช่ไหมคะ การที่วัตถุหรือตัวก้อนหินนั้นอยู่สูงที่สุดเนี่ย ณ จุดนั้นนะคะ ณ จุดนั้นเนี่ย ความเร็วที่สูงที่สุด ความเร็วที่ของจุดที่วัตถุอยู่สูงที่สุดควรที่จะเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราสนใจตัวแปร v ว่าจะต้องเป็นศูนย์เมตรต่อวินาที อ่ะ พี่ขอเขียนตรงนี้นะคะว่าถ้าหากว่าเราพิจารณาระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ได้สูงที่สุด จุดนั้นเนี่ยที่เราสนใจเนี่ย v เนี่ยจะต้องเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีค่ะ ถัดมาเรารู้ว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก ก็คือค่า a จะต้องเท่ากับ g นั่นเอง ถูกไหมคะ น้องจะเห็นว่าสองค่านี้เป็นยังไงเอ่ย สองค่านี้เป็นค่าคงตัว ถูกไหมคะ เป็นค่าคงตัว สองค่านี้เป็นค่าคงตัว แล้วเราอยากได้เดลต้า x ที่สูงที่สุด ค่ะน้องๆคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากได้เดลต้า x ที่สูงที่สุดนะคะ ในเมื่อค่า v แล้วก็ค่า a คงตัวเนี่ย สิ่งที่เราจะพิจารณาเนี่ย คือเราต้องดูว่าอะไรที่เป็นตัวแปรที่ไม่คงตัว ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นเอง ถูกไหมคะ ก็คือหมายความว่าตัวแปรนั้นต้องเป็นค่าใดค่าหนึ่ง อาจจะเป็นค่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดที่จะทำให้เดลต้า x สูงที่สุดนั่นเอง โดยเราจะมาพิจารณาจากสมการไหน น้องๆก็ต้องดูสมการที่มี v มี a แล้วก็เดลต้า x นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากเรามาดูห้าสมการตรงนี้นะคะ สมการที่จะมี v มี a และเดลต้า x นะคะ ก็จะมีเกือบทุกสมการเลยถูกไหมคะ แต่เราจะเลือกพิจารณาสมการไหนล่ะ น้องๆก็ต้องลองคิดถึงหลักความเป็นจริงค่ะ เวลาที่น้องๆเนี่ยโยนวัตถุขึ้นไปเนี่ย แรงที่น้องๆใช้เนี่ย หรือว่าตัวตัวเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็น เอ่อ แรงส่งที่จะแบบโยนวัตถุขึ้นนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันถูกไหมคะ ถ้าเรายิ่งโยนขึ้นไปแบบใช้แรงที่มากเนี่ย แน่นอนว่าวัตถุก็จะยิ่งขึ้นไปได้สูง แต่ถ้าเราใช้แรงที่น้อยนะคะ วัตถุก็จะยิ่งขึ้นไปได้ต่ำ ซึ่งแรงที่เราใช้ในการโยนวัตถุขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย ทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ก็คือทำให้ความเร็วต้นของตัววัตถุที่น้องโยนขึ้นไปเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นพี่จะสนใจสมการที่มีความเร็วต้นนะคะ ความเร็วต้นในตอนเริ่มต้นนั่นเอง แล้วก็มี v มี a มี delta x ซึ่งน้องๆก็จะเห็นว่าก็จะเป็นสมการ สมการไหนเอ่ย สมการ สมการนี้นั่นเองนะคะ ทันนะ ก็คือถ้าหากเราลองพิจารณาสมการที่ห้าดูดีๆนะคะ น้องจะเห็นว่าถ้าหากเรารู้ว่า v เป็นค่าคงตัว เราก็จะไม่พิจารณาอยู่ละ แล้วถ้าหากเรารู้ว่า a เป็นค่าคงตัว เราก็มองว่าเป็นค่าคงตัวจะไม่พิจารณาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากได้ delta x ที่มากที่สุดตรงนี้เนี่ย ถ้าเราอยากได้ delta x ที่มากที่สุดนะคะ เราก็ลองมองง่ายๆว่าถ้า u ยิ่งมากเนี่ย ยังไงเนี่ย delta x ที่ขึ้นไปก็จะยิ่งมากนั่นเอง คอนเซปต์นี้ทันนะคะ แล้วถามว่าแล้ว t ล่ะ t จะมีผลไหม t มีผลค่ะ แต่ t ตรงนี้ก็มีผลเนื่องมาจาก u นั่นเอง คือเหมือนพอมี u ปุ๊บ ก็ส่งผลให้ช่วงเวลาที่ได้ขึ้นไปเนี่ย ก็มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือสามตัวแปรนี้เนี่ยจะแปรตามกันหมดเลยนั่นเองค่ะ ทันนะ u t แล้วก็ delta x นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในข้อนี้เนี่ย ถ้าเราอยากได้ ตัวระยะสูงที่สุดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับ ถามว่าขึ้นอยู่กับอะไร เราก็จะตอบเลยค่ะว่า ขึ้นอยู่กับ ความเร็วต้น เพียงอย่างเดียวนั่นเองค่ะ ทันนะคะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้เรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่า วัตถุนะคะที่เคลื่อนที่ขึ้นตามแนวดิ่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ระยะสูงสุดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้จะเท่ากับปริมาณใดบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็คือพี่อยากให้น้องๆเนี่ยลองพิจารณาก่อนค่ะว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะใดนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าการเคลื่อนที่นี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรง ซึ่งตามที่พี่ได้สอนมาเนี่ย ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรง น้องต้องพิจารณาหัวใจที่สำคัญเลยก็คือความเร่ง เพื่อดูว่าการเคลื่อนที่นั้นมีความเร่งหรือไม่ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีความเร่ง ซึ่งเป็นความเร่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ทันนะคะ แต่ถ้าหากเราลองวาดรูปดูเนี่ย น้องๆก็จะเห็นว่า ถ้าหากมีวัตถุแล้วขึ้นไปด้วยความเร็วต้นค่าหนึ่ง พอถึงจุดสูงสุดเนี่ย จะมีความเร็วเป็นศูนย์ แล้วระยะที่ได้ตรงนี้คือระยะสูงสุดนั่นเอง ถ้าหากเราอยากรู้ว่า เดลต้า x จะสูงสุดขึ้นอยู่กับปริมาณใด ก็ต้องเป็นปริมาณที่ไม่ใช่ค่าคงตัวถูกไหมคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นค่าคงตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าน้องจะจะโยนด้วยความเร็วที่แตกต่างกันยังไง หรือน้องจะอยากให้ระยะมันแตกต่างกันยังไง อาจจะเป็น ห้า เมตร สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย v ยังคงเป็นศูนย์ a ก็ยังคงเป็นค่า g อยู่ดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นน้องต้องพิจารณาปริมาณที่ไม่ใช่ค่าคงตัว ทันนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นว่าจะเป็นปริมาณอะไร พี่อยากทบทวนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะคะ ให้กับน้องๆนิดนึงค่ะ ก็คือถ้าหากน้องเจอโจทย์เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวตรง สิ่งที่น้องต้องทำคือพิจารณาว่ามีความเร่งหรือไม่ ถ้าหากมีความเร่งนะคะ ซึ่งเป็นความเร่งคงตัว น้องก็ต้องพิจารณา ห้า สมการนั่นเองนะคะ ก็จะมี เดลต้า x เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t ค่ะ หรือจะเป็น เดลต้า x เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง หรือสมการที่สามเป็น เดลต้า x เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองค่ะ หรือจะเป็นสมการที่สี่นะคะ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at หรือว่าจะเป็นสมการที่ห้า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง a เดลต้า x นั่นเอง ทันนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้องวิเคราะห์โจทย์แล้วนะคะ พบว่าไม่มีความเร่ง แสดงว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเป็นค่าคงตัว เราก็จะใช้สมการ v เท่ากับ เดลต้า x ส่วน t นั่นเองค่ะ ทันนะคะ ทีนี้สำหรับโจทย์ในข้อนี้ อ่า เราอยากได้ระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ได้สูงที่สุด เราก็ต้องรู้ว่าที่จุดสูงสุดเนี่ย แน่นอนความเร็ว v ตรงนี้ต้องเป็นศูนย์ ถูกไหมคะ ความเร็วในตอนท้ายต้องเป็นศูนย์ แล้วตัววัตถุก็อยู่ภายใต้ความเร่งของแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ เดลต้า x ที่สูงที่สุดเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเร็วต้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าความเร็วต้นเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ต่างๆ ทันนะคะ แต่ตัวแปรอื่นเป็นค่าคงตัว ส่วนตัวแปร t นะคะ หรือเวลาก็ขึ้นอยู่กับความเร็วต้นเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง อ๋อนี่ไง เย้เจอแล้ว กดสิคะ